สวัสดีครับ จากการที่มีกรณีการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นของ mRNA วัคซีนก็คือตัว Pfizer หรือ Moderna นะครับ ปัจจุบันเนี่ยวันนี้เลยนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่อเมริกาได้ประกาศจาก FDA นะครับว่าเราอนุมัติเข็มที่ สี่ แล้วนะครับ มันจะมีเรื่องราวยังไง แล้วคนไหนบ้างที่จำเป็นจะต้องฉีดเข็มที่ สี่ นะครับ วันนี้ผมก็จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วข้อมูลเนี่ยเขาเอามาจากตรงไหนในการตัดสินใจของ FDA นะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ จริงๆ เข็มที่สี่เนี่ยเราก็ทำนายไว้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็จะต้องฉีดสักช่วงหนึ่งนี่แหละครับ แต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่นั้นก็เพิ่งจะประกาศออกมาวันนี้นั่นเองนะครับ ของที่อเมริกานะที่ที่ไทยก็จะเป็นวันที่ สามสิบ ไปแล้วนะครับ ที่อเมริกาก็ยัง ยี่สิบเก้า อยู่ก็เลยอัดวันนี้นะครับ หลังจากที่รับข่าวตรงนี้นะครับสำหรับการฉีดวัคซีนในครั้งแรกนะครับ ก็คือออกมาเนี่ยทั้งไฟเซอร์และโมเดอร์นาปัจจุบันนะครับ ก็คือแนะนำว่าให้ฉีดทั้งหมด สาม เข็ม โดยเข็มที่สามเนี่ยจริงๆก็ประมาณสัก ห้า เดือนหลังจากที่เราฉีดไปครบ สอง เข็มแรกแล้วนะครับ ทีนี้จะมีข้อแตกต่างกันนิดนึงนะครับสำหรับกรณีคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่อง เช่นผู้ปลูกถ่ายอวัยวะ หรือคนที่ได้รับการรับประทานยากดภูมิต้านทานบางอย่างที่ทำให้ไม่ตอบสนองต่อวัคซีนได้เท่าที่ควร กลุ่มนี้เนี่ย จะต้องฉีด สาม เข็มนะครับ ตั้งแต่แรกเลยก็คือเข็ม หนึ่ง สอง และ สาม ห่างกัน หนึ่ง เดือน จากนั้นจึงไปฉีดเข็มกระตุ้นนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างหนึ่งก็คือคนทั่วไปเนี่ย สอง เข็มแรกก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในคนกลุ่มที่ภูมิต้านทานไม่ดีเนี่ยก็จะเป็น สาม เข็มแรกไปเลย แล้วก็ไปฉีดกระตุ้น นะครับ ถ้าเป็นคนธรรมดาก็รวมทั้งหมด สาม เข็มเป็นเข็มกระตุ้นด้วย แต่ถ้าเป็นคนที่ภูมิต้านทานบกพร่องก็จะเป็น สี่ เข็มนะฮะ ทีนี้ หลังจากที่มีข้อมูลออกมาเพิ่มเติมนะครับ ข้อมูลจากไหน ข้อมูลก็จากประเทศอิสราเอลที่เขาให้การฉีดวัคซีนเป็นเข็มกระตุ้นเข็มที่สี่นะครับ กับประชากรของเขารวมทั้งหมดประมาณสัก เจ็ดแสน กว่าคนแล้วนะครับ โดยประมาณสัก หกแสน กว่าเนี่ยเป็นคนที่อายุเยอะกว่า หกสิบ นะครับ เขาได้ข้อมูลมาว่าหลังจากฉีดเข็มที่สี่ไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรที่มันเพิ่มเติมมากกว่าที่ควรจะเป็นนะครับแล้วอันที่สองก็คือเราเจอว่าภูมิต้านทานเนี่ยมันสูงขึ้นสามารถต่อต้านเดลต้าและโอไมครอนได้นะครับ โดยภูมิเนี่ยจะเห็นตั้งแต่ สอง อาทิตย์หลังจากฉีดเข็มที่สี่ไปแล้วนะครับ หรือเป็นเข็มที่ห้าในกรณีคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่อง แล้วได้มาตั้งแต่แรก สี่ เข็มด้วยนะครับ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราเอามาต่อยอดกันว่าเออเราจำเป็นจะต้องฉีดเข็มกระตุ้นอีกเข็มหนึ่งนะครับในในคนไหนบ้างนะครับ แล้วใช้ข้อมูลตรงนี้มันได้ผลยังไงบ้างนะฮะ ทีนี้ของอเมริกานะครับ เราก็มีการเอาข้อมูลตรงนี้โดย ไฟเซอร์ และโมเดอร์นาเขาก็ส่ง ข้อมูลที่เขาได้มานะครับไปที่ FDA นะครับของอเมริกาหรือองค์กรองค์การอาหารและยาของที่อเมริกาเนี่ยนะครับแล้ววันนี้เลยเขาก็ประกาศออกมาว่าสำหรับบุคคลที่อายุเกิน ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยนะฮะแนะนำว่าสามารถไปฉีดเข็มกระตุ้นนะครับซึ่งถ้าเป็นคนทั่วๆไปก็เป็นถือว่าเป็นเข็มที่สี่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนที่มี ภูมิต้านทานบกพร่องอยู่แล้วได้รับไปสี่เข็มอันนี้ก็ถือเป็นเข็มที่ห้าในการกระตุ้นโดยจะต้องห่างจากเข็มก่อนหน้านี้อย่างน้อยสี่เดือนนะครับห่างอย่างน้อยสี่เดือนหมายความว่าท่านอาจจะห่างห้าเดือนหกเดือนหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับถือเป็นเข็มกระตุ้นไม่จำเป็นจะต้องนับเป็นการกระตุ้นครั้งแรกครั้งที่สองแต่อย่างไรอันนี้นับเป็นการกระตุ้นครั้งที่สองไปเลยนะครับห่างสี่เดือนนะครับ สำหรับคนที่อายุน้อยกว่านั้นเนื่องจากว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่าง ไฟเซอร์ กับ โมเดอร์นา นะครับเพราะว่า ไฟเซอร์ เนี่ยเขาอนุมัติให้ตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี สิบสอง ปีขึ้นไป ตอนนี้ยังไม่ได้อนุมัติในเด็กช่วง ห้าถึงสิบเอ็ด ปีในการฉีดกระตุ้นเป็นเข็มที่สองนะครับเขาอนุมัติให้เด็กตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปที่มีปัญหาทางด้านภูมิต้านทานเช่นมีการปลูกถ่ายอวัยวะหรือรับประทานยากดภูมิต้านทานบางตัวอยู่ที่ทำให้ไม่ตอบสนองต่อวัคซีนคนกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกินอายุ สิบสอง นะครับ แนะนำว่าให้ฉีดเข้าไปอีกเข็มหนึ่งนะครับเป็นเข็มกระตุ้นโดยจะต้องห่างจากเข็มก่อนหน้านี้อย่างน้อย สี่ เดือนนะครับ แต่สำหรับกรณีของโมเดอร์นาเนื่องจากว่ายังไม่มีการอนุมัติให้เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นโมเดอร์นาเป็นตัวกระตุ้นจะต้องฉีดตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปประกอบกับการที่มีภูมิต้านทานบกพร่องจากการปลูกถ่ายอวัยวะหรือรับประทานยากดภูมิต้านทานหรือโรคอื่นๆอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ภูมิต้านทานมันมีปัญหานะครับไม่ตอบสนองต่อวัคซีนนะครับถ้าเป็นกรณีโมเดอร์นาก็อายุ สิบแปด ขึ้นไปนะครับสำหรับเด็กซึ่งอายุต่ำกว่า สิบสอง ซึ่งปัจจุบันฉีดไฟเซอร์เข็มสีส้มที่เป็น สิบ ไมโครกรัมนะครับตรงนี้เนี่ยยังไม่แนะนำให้ฉีดกระตุ้นเข็มที่สองนะครับตรงนี้จะต้องรอไปก่อนนะฮะคิดว่าในอนาคตคงจะมีออกมาแน่นอนนะครับแล้วก็เด็กที่อายุน้อยกว่านั้นจริงๆก็มีการทดลองแล้วนะครับตั้งแต่เด็กอายุหกเดือนขึ้นมาจนถึงเกือบห้าขวบตรงนั้นก็จะมีไฟเซอร์ชนิดสามไมโครกรัมที่เราทดลองไปเรียบร้อยแล้วมีผลเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้อเมริกากำลังรอดูอยู่ว่าเออมันจำเป็นจะต้องมีการฉีดกระตุ้นไหมผลประโยชน์ที่จะได้มันมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าว่าจะต้องทำยังไงแล้วก็ในบริบทของประเทศไทยซึ่งมีการฉีดวัคซีนหลากหลายชนิดมากเลยเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับเพราะว่าที่อเมริกาแน่นอนว่าวัคซีนที่มีอยู่เนี่ยก็จะมี Johnson and Johnson นะครับแล้วก็เป็น ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเลยนะครับ สำหรับคนที่อยู่ประเทศอื่น ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาอาจจะไม่ได้เรียกแบบนี้นะครับไฟเซอร์เนี่ยจะมีชื่อยี่ห้อของเขานะครับก็คือโคมินาตี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวโมเดอร์นาเนี่ยจะชื่อ Spikevax นะครับ เนี่ยจะเป็นชื่อที่มันอาจจะงงๆนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เป็นตัวเดียวกันนี่แหละครับไม่ได้เป็นตัวแปลกใหม่อะไรนะครับแล้ววัคซีนที่มีอยู่ในปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนรุ่นใหม่นะครับยังเป็นวัคซีนรุ่นเก่าอยู่นะครับ ยังไม่มีวี่แววเลยว่ารุ่นใหม่มันจะออกมาเมื่อไหร่ดังนั้นท่านที่สามารถที่จะฉีดได้ก็แนะนำว่าให้ไปฉีดตัวนี้ก่อนเลยอย่าไปรอเอารุ่นใหม่โดยเฉพาะที่ประเทศไทยเนี่ยการที่มีสถานการณ์การระบาดสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจำเป็นจะต้องป้องกันตัวเองไว้นะครับ ที่อเมริกาเนื่องจากว่ามันมีวัคซีนอยู่แค่สามตัวเท่านั้นเองนะครับทาง FDA อเมริกาก็ออกมาบอกว่าการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นที่เป็นเข็มที่สองเนี่ยนะครับให้ห่างจากเข็มก่อนหน้าอย่างน้อยสี่เดือนเข็มก่อนหน้าที่พูดก็คือเข็มอะไรก็ได้ที่ได้รับการยอมรับนะครับเขาไม่ได้พูดว่าได้รับการยอมรับด้วยอะไรประเทศไหนยังไงนะครับดังนั้น ที่อเมริกาก็มีอยู่แค่สามชนิดที่ยอมรับคือ Johnson Johnson แล้วก็ตัว Pfizer กับ Moderna แต่ถ้าเป็นที่ประเทศไทยเนี่ยฮะมีวัคซีนเชื้อตาย Sinovac Sinopharm มีตัว AstraZeneca ซึ่งเป็นวัคซีนเชื้อเป็นที่ได้รับการตัดแต่งพันธุกรรมทำให้มันไม่สามารถเพิ่มตัวได้แล้วแล้วก็เป็นเขาเรียกเป็น viral vector vaccine นะครับแล้วก็มีตัว Pfizer Moderna ที่ประเทศไทยนั่นเองนะฮะ ดังนั้น ส่วนตัวผมนะครับคิดว่าตัวใครก็แล้วแต่ที่ได้วัคซีนเชื้อตายมาคือ Sinovac Sinopharm ไม่ว่าจะได้มาหนึ่งหรือสองเข็มหรือสามเข็มหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวนั้นเนี่ยเราไม่นับแล้วนะครับเพราะว่าเราทราบมาว่าประสิทธิภาพของเขาไม่สามารถที่จะป้องกันอะไรได้เลยในปัจจุบันนี้ดังนั้นเราจะไม่นับเขาต่อให้ท่านฉีดมาแล้วเราก็จะถือว่าไม่ได้ฉีดนะครับแล้วเราจะไปนับเข็มที่ตั้งแต่ถ้ากรณีเป็นเป็นของ AstraZeneca เนี่ยเราจะนับอยู่นะครับแต่ว่าเรารู้ว่าปัจจุบันเนี่ยประสิทธิภาพของ AstraZeneca เนี่ยมันก็สู้ตัวประสิทธิภาพของ ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาไม่ได้นะครับดังนั้นคนที่ฉีดตัว AstraZeneca มาแล้วเนี่ยเราถือว่าโอเคยังมีวัคซีนอยู่ในร่างกายแล้วเราก็นับเข็มพวกนั้นไปด้วยแต่เราจำเป็นจะต้องฉีด mRNA วัคซีนเข้าไปในร่างกายเพื่อเสริมจากตรงนั้นด้วยนะครับท่านที่กังวลแล้วก็เคยส่งข้อความมาถามผมว่าจะฉีด AstraZeneca เป็นเข็มที่สามเป็นเข็มกระตุ้นได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเลยนะครับแล้วผลในการป้องกันโอไมครอนเนี่ยมันไม่ค่อยดีโดยเฉพาะ อันนั้นเป็นโอไมครอนสายพันธุ์แรกนะครับสายพันธุ์ บี เอ หนึ่ง แต่ตอนนี้เรามีสายพันธุ์ บี เอ สอง ซึ่งมันโอ้โหเก่งกว่าสายพันธุ์แรกเยอะเลยนะครับดังนั้นข้อมูลที่มีเนี่ยยิ่งน่ากลัวใหญ่เลยว่า AstraZeneca สามเข็มมันยิ่งไม่ได้ผลนะครับแล้วผมเคยพูดไว้ตั้งนานแล้วด้วยว่าตัวไวรัสไวรัสเวกเตอร์วัคซีนเนี่ยนะฮะยิ่งเราฉีดไปหลายๆเข็มเข้าเข็มท้ายๆเนี่ยร่างกายเราจะเริ่มรู้จักกับตัวไวรัสเวกเตอร์นั้นแล้วเราจะทำลายไวรัสเวกเตอร์ได้ก่อนที่มันจะส่งเอา ชิ้นส่วนพันธุกรรมของมันเข้ามาให้เราในการสร้างภูมิต้านทานซะอีกนะครับดังนั้นเข็มหลังๆผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ผลยกเว้นว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวไวรัสที่ใช้อ่าอันนั้นอาจจะได้ผลนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังไม่มีอะไรขึ้นมาใหม่เลยมันก็เลยไม่น่าจะได้ผลนะฮะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ได้รับวัคซีนนะครับคิดว่าบางคนจะได้รับ แอสตราเซเนกา ไปแล้วสองเข็มอ่าจะได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนอาจจะไปอีกสองเข็มแล้วก็ไปฉีดเข็มกระตุ้นประมาณ สี่ห้า เดือนหลังจากนั้นนะครับจริงๆผมคิดว่าในกรณีบริบทประเทศไทยเนี่ยเข็มกระตุ้นเข็มที่สามเนี่ยถ้าเรามาดูของอเมริกานะครับอเมริกาเนี่ยแนะนำว่าเข็มกระตุ้นเข็มแรกก็คือประมาณห้าเดือนหลังจากเข็มก่อนหน้านี้เข็มกระตุ้นเข็มที่สองคือสี่เดือนหลังจากเข็มก่อนหน้านี้ถ้ามาดูกันตามภูมิคุ้มกันวิทยาจริงๆผมคิดว่านะฮะ ทั้งคู่เนี่ยประมาณสี่เดือนได้หมดเลยนะครับ สามสี่ เดือนได้หมดเลยนะน่าจะได้ผลซึ่งถ้าเป็นประเทศไทยแล้วเราได้ตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนแล้วเราได้ กรณีก่อนหน้านี้เช่นเราได้แอสตราสมมติสองเข็มละเรานับที่แอสตราสองเข็มเราได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนไปเข็มหนึ่งนะฮะอีกประมาณ สามสี่ เดือนนะไปฉีดเป็นเข็มที่สองนะครับตรงนี้ผมคิดว่าท่านน่ะ ต้องการแค่อีกเข็มเดียวเท่านั้น นะครับอีกเข็มเดียวเป็นของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนะครับรวมในร่างกายของท่านก็จะมีทั้งหมดห้าเข็มด้วยกันหมายความหมายความว่าท่านได้ แอสตราเซเนกา ไปสองเข็ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนไม่ว่าจะเป็น ไฟเซอร์ หรือโมเดอร์นาไปอีกสองเข็มนะครับและเข็มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นประมาณสัก สี่ห้า เดือนไปฉีดเข็มสุดท้ายก็พอไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนอเมริกาที่ไปต่อเข็มหนึ่งนะครับเพราะไม่ฉะนั้นท่านอาจจะได้มากจนเกินไปโดยที่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอาจจะเจ็บแขนเพิ่มขึ้นนะครับอันนั้นก็ไม่ได้จำเป็นในในทฤษฎีที่ผมคิดมานะครับแต่ถ้าท่านที่ได้ ไวรัสเอ่อท่านที่ได้ตัววัคซีนอะไรก็แล้วแต่นะครับในสมมุติถ้าท่านได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนตั้งแต่แรกเลยเนี่ยให้ทำเหมือนอเมริกานะครับ ในกรณีที่ท่านได้เข็มสลับเช่น แอสตราเซเนกา หนึ่ง เข็มเท่านั้นแล้วเข็มที่สองเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนกรณีนี้ผมก็นับตั้งแต่ แอสตราเซเนกา ไปแล้วนะครับ อ่าถ้าท่านภูมิต้านทานทุกอย่างปกตินะครับหมายความว่าท่านได้ แอสตราเซเนกา หนึ่ง อ่า ไฟเซอร์ หรือโมเดอร์นาเป็นเข็มที่สองเข็มที่สามที่จะไปฉีดกระตุ้นเนี่ยตัวเนี้ยท่านอาจจะรอไปประมาณ สามสี่ เดือนแล้วอีกเข็มหนึ่งเป็นเข็มที่สี่เหมือนกรณีของอเมริการอไปอีกสี่เดือนนะครับกรณีนี้เรานับ แอสตราเซเนกา แต่ผมไม่นับ ที่เหลือนะครับไม่ได้นับ ซิโนแวค ซิโนฟาร์มและที่สำคัญไม่นับการติดเชื้อนะครับไม่นับการติดเชื้อรวมไปในนี้ด้วยเลยนะครับการติดเชื้อเรารู้อยู่แล้วว่าโอเคมันอาจจะสร้างภูมิได้แต่ว่าภูมิที่ได้จากการติดเชื้อเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนนะครับมันไม่แน่ใจว่าภูมิมันจะตรงกับสิ่งที่เราต้องการแค่ไหนนะครับแล้วก็ภูมิบางครั้งเราจะติดซ้ำได้อย่างที่มีข่าวว่าเออมีคนติดซ้ำกันแล้วนะครับดังนั้นการติดเชื้อเนี่ยผมไม่นับเป็นการฉีดวัคซีนนะครับผมจะถือว่ามันยังจำเป็นจะต้องมีการฉีดวัคซีนเสริมไปกับการติดเชื้อนะครับรวมทั้ง จะฉีดได้เมื่อไหร่นะครับ ให้เราดูตามระยะเวลาเลยนะครับ ระยะเวลาที่เราควรจะฉีดตามเหมือนคนปกติเนี่ยไม่ว่าจะติดเชื้อเมื่อไหร่เนี่ยก็แล้วแต่ถ้าเราดีขึ้นแล้วและครบสิบวันที่เรากักตัวแล้วก็ไปฉีดได้ทันทีนะครับไม่จำเป็นต้องรออะไรทั้งสิ้นที่อเมริกาเราทำอย่างนี้กันมานานแล้วครับทำมาปีกว่าแล้วด้วยก็คือเรากักตัวเสร็จปุ๊บถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือถึงกำหนดที่จะต้องฉีดเข็มกระตุ้นเราไปฉีดเลย นะฮะที่อเมริกาไม่มีการบอกว่าท่านจะต้องรอหนึ่งเดือนสามเดือนก่อนแล้วฉีดนะครับเพราะเรารู้ข้อมูลว่ามันติดซ้ำได้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะกล่าวว่าประมาณสามเดือนจะไม่มีการติดซ้ำแต่มันไม่จริงละครับมันมันมีมาแล้วนะครับแล้วก็เราทราบข้อมูลตรงนี้มาตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็นไปได้เราก็เลยมีการฉีดวัคซีนให้แน่นอนดีกว่านะครับโอเคดังนั้นโดยสรุปนะครับ สรุปให้เลยสำหรับคนที่ได้วัคซีน mRNA ตั้งแต่แรกไม่ว่าจะเป็น Pfizer หรือ Moderna นะครับก็มีการฉีดกระตุ้นเข็มที่หนึ่งโดยผมคิดว่าจะต้องฉีดประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนหลังจากเข็มที่สองนะครับและการกระตุ้นครั้งที่สองก็คือประมาณสี่เดือนหลังจากครั้งแรกนะครับสี่เดือนหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับไม่ได้แบบต้องเป๊ะๆอย่างนั้นนะครับนี่คือกรณีที่ได้ Pfizer หรือ Moderna ตั้งแต่แรกนะครับแต่ในกรณีที่ท่านไม่ได้ Pfizer หรือ Moderna ตั้งแต่แรกนะครับเช่นว่าท่านได้ตัว AstraZeneca ได้ Sinovac Sinopharm หรือการติดเชื้ออะไรมาก่อนก็แล้วแต่เรา ส่วนตัวผมนะครับผมจะไม่นับ Sinovac Sinopharm เพราะมันมันไม่ได้ประโยชน์อะไรในตอนนี้แล้วนะครับเรานับตั้งแต่ AstraZeneca วิธีการฉีดก็เหมือนกับกรณีของ mRNA เลยนะครับถ้าถ้าท่านบอกว่าเออสองเข็มแรกถ้าท่านได้ Pfizer ท่านก็ลองถ้าท่านที่ได้ AstraZeneca สองเข็มก็นับเป็นสองเข็มแรกคล้ายๆกับกรณีของ mRNA แล้วก็ฉีดไปทั้งหมดรวมทั้งหมดสี่เข็มนะครับประมาณนั้นนะฮะโดยเข็มเข็มถัดมาก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับหลังจากเข็มที่สองนะครับเข็มที่สี่ซึ่งเป็นเข็มกระตุ้นก็อ่ะ สามถึงสี่ เดือนอย่างนั้นเช่นกันนะครับอ่าตามแบบนี้เลยนะครับท่านก็จะได้ภูมิต้านทานที่ครบนะครับ แล้วถ้าเป็นกรณีของเรื่องของอายุถ้านับตามอเมริกาแบบเป๊ะๆจริงๆเลยนะครับเกินห้าสิบท่านควรจะได้ mRNA วัคซีนเนี่ย รวมทั้งหมดสี่เข็มแล้วในกรณีที่ท่านได้ ได้ตัว ตัว mRNA วัคซีนมาตั้งแต่แรกท่านจะต้องได้ทั้งหมดสี่เข็มถ้าอายุเกินห้าสิบนะครับยกเว้นกรณีที่ท่านมีภูมิต้านทานบกพร่องอันนั้นเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับและถ้าท่านอายุน้อยกว่าห้าสิบถ้าตั้งแต่อายุ สิบสองปีขึ้นไปถึงถึงห้าสิบ สิบสองถึงห้าสิบช่วงนี้ ถ้าท่านมีการปลูกถ่ายอวัยวะมีภูมิต้านทานที่บกพร่องไปตอบสนองต่อวัคซีนไม่ดีกลุ่มนี้ต้องได้รับการกระตุ้นเป็นครั้งที่สองนะครับโดยห่างจากครั้งที่เข็มก่อนหน้านี้ประมาณสี่เดือนนะฮะแต่ถ้าท่านต้องการโมเดอร์นานะครับ ต้องเป็นอายุสิบแปดปีถึงห้าสิบปีและมีภูมิต้านทานที่บกพร่องท่านถึงจะฉีดกระตุ้นเป็นครั้งที่สองได้นะครับถ้าในเด็ก ห้าถึงสิบเอ็ด ปีหรือต่ำกว่านั้นยังไม่มีการแนะนำออกมาในตอนนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีภูมิต้านทานบกพร่องตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ที่อเมริกาเราฉีดทั้งหมดสามเข็มเป็นถือว่าเป็น primary series ของวัคซีนหมายความว่าสามเข็มเนี่ยจะเหมือนกับสองเข็มของคนธรรมดาหลังจากนั้นประมาณ สี่ถึงห้า เดือนท่านไปฉีดเป็นเข็มกระตุ้นเข็มที่หนึ่ง แล้วอีก สี่ห้า เดือนหลังจากนั้นท่านไปฉีดกระตุ้นเป็นเข็มที่สองนะครับรวมทั้งหมดคนกลุ่มนี้จะได้ทั้งหมดห้าเข็มด้วยกันนะฮะอันนี้อาจจะงงหน่อยนะครับท่านอาจจะต้องฟังซ้ำนิดนึงนะฮะแล้วก็ยังไงก็ต้องลองดูกันด้วยนะครับผมคิดว่าตรงนี้สำคัญมากในการที่จะป้องกันไม่ให้เรามีปัญหาขึ้นมาได้ในอนาคตแล้วก็ที่ประเทศไทยตอนนี้สายพันธุ์โอไมครอนก็เห็นกันระบาดกันเยอะแยะนะครับก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับวันนี้เท่านี้ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ